ค่ะจากตัวอย่างคราวที่แล้วนะคะ เราพูดถึงการแก้สมการพหุนามดีกรีสูงนะ ก็ยกตัวอย่างไปข้อ2ข้อด้วยกันคราวนี้ เดี๋ยวเรามาดูต่อในข้อที่3นะคะ เอาละคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูแก้สมการพหุนามดีกรี3ซึ่งเราอาจจะคุ้นเคยอยู่นะ เรามาดูซิว่าเราสามารถทำต่อได้ไหมเนาะ x ยกกำลัง3บวก1เท่ากับ0 x ยกกำลัง3บวก1เท่ากับ0เราจำสูตรได้ไหม เรามีสูตรไหมคะ สูตรของมันคืออะไร สูตรของมันคือ a ยกกำลัง3บวก b ยกกำลัง3เรามี2สูตรนะ เราเขียน2สูตรเลย อะไรยกกำลัง3จะมีสูตรบวกและสูตรลบ ถ้าเป็น สูตรบวกสูตรบวกก็จะได้บวก สูตรลบก็จะได้ลบ ได้เป็น a บวก b a ลบ b วิธีการสังเกตและการจำนะ ต่อไปเราสังเกตว่า สูตรยกกำลัง3แสดงว่า a ชี้1ก็ต้องเหลือ a ยกกำลัง2ต่อไปผลคูณถ้าเรามองด้วยสายตาคร่าวๆมันเกิดจากการแจกแจงคือการคูณกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพจน์ต่อไปเป็นบวก ผลคูณพจน์น่าจะเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นสูตรถ้าเราสังเกตว่าข้างหน้าเป็นบวก ข้างในจะเป็นลบ ถ้าข้างหน้าเป็นลบ ข้างในก็จะเป็นบวก บวกอะไร ลบอะไรก็คือ ab และตามด้วยบวก b ยกกำลังสอง นี่คือสูตรกำลัง3นะคะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรามาหาค่าต่อเลยว่า เอ๊ะ ค่าที่เกิดขึ้นของเราเนี่ยคืออะไร คราวนี้เรามาดูสูตรว่า สูตรที่เกิดขึ้น เมื่อเราไปแทนค่าจะได้อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาแทนค่ากัน x ยกกำลัง3บวก1ก็จะกลายเป็น x บวก1คูณ x ยกกำลัง2ลบ หน้ากับหลังหรือ ab นะคะ คูณกัน x คูณ1ได้ x บวก1เท่ากับ0เพราะฉะนั้นเราจะมี2ก้อนนะ2ก้อนนี้เราจะเห็นว่าถ้า x บวก1เท่ากับ0เราหาคำตอบได้ แต่ อีกก้อนหนึ่งคืออะไร อีกก้อนหนึ่งคือ x ยกกำลัง2ลบ x บวก1เท่ากับ0ถ้าเราด้วยสายตาจะแยกตัวประกอบไม่ได้ใช่ไหมคะ เอาเราหาข้อแรกก่อน x เท่ากับลบ1 โอเคนะคะ ได้คำตอบแล้ว1คำตอบ ต่อไป x ยกกำลังสองลบ x บวก1เท่ากับ0แบบนี้เราก็มาแก้สมการพหุนามให้เข้าฟอร์ม เมื่อเข้าฟอร์ม ฟอร์มอะไร a x กำลังสองบวก b x บวก c เท่ากับ0เพราะฉะนั้น a ของเราคือ1 b ลบ1 c คืออะไร1เพราะฉะนั้นได้ a b c แล้ว เราก็มาแทนสูตรกัน สูตรว่าไงคะจำได้ไหม x เท่ากับลบ b บวกลบ รูท b ยกกำลังสองลบ 4ac ทั้งหมดหารด้วย 2a สูตรมันจะมีสูตร i ด้วย แต่บางทีนักเรียนบางคนก็แยกไม่ออกว่าโจทย์บางข้อควรใช้สูตรไหน เพราะฉะนั้นครูก็แนะนำว่าให้ใช้สูตรปกติไปก่อนเนาะ ลบ b ลบ b ก็เป็น b คือลบ1ลบลบเป็น1นะคะ บวกลบ รูท b ยกกำลังสองได้ลบ1ยกกำลังสองได้1ลบ4คูณ a คูณ c ก็เป็นลบ4เหมือนเดิม ทั้งหมดหารด้วย 2a 2คูณ1ก็ได้2เพราะฉะนั้นเป็นเท่าไหร่ เป็น1บวกลบ รูทของลบ3ทั้งหมดหารด้วย2แต่ในรูทติดค่าลบไม่ได้ เราบอกว่ามันติดค่าลบไม่ได้ เราก็เอา i มาช่วยละ คือ i ยกกำลังสองจะมีค่าเป็นอะไร มีค่าเป็นลบ1เพราะฉะนั้นเราก็เป็น1บวกลบรูท 3i ยกกำลังสองทั้งหมดหารด้วย2ดังนั้นก็จะได้เป็น1บวกลบรูท3ถอด i ออกมานะคะ ส่วน2แยกออกเลยละกัน ก็จะได้2คำตอบ แบบนี้เราก็ได้คำตอบแล้ว เมื่อกี้นี้จากโจทย์ว่ายังไง จากโจทย์เราคือ x ยกกำลัง3บวก1 x ยกกำลัง3บวก1เท่ากับ0เราก็ได้คำตอบเป็นอะไรคะ กลับมาดูซิ เป็นอะไร เป็นลบ1เป็นลบ1อะไรอีก1ส่วน2บวกลบรูท3ส่วน 2i บวกลบคือมี2คำตอบ ก็แสดงว่าข้อนี้ของเราก็จะมี3 คำตอบด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนเราก็จะได้แล้ว 3 คำตอบ อันนี้คือโจทย์ที่เรา เคยแก้แล้วแต่เราค้างเอาไว้ เราก็สามารถทำต่อได้ อันนี้คือตัวอย่างที่ 3 ต่อไปในตัวอย่างที่ 4 สูตรบวกคราวนี้เราก็มาลอง ex 4เป็น x ยกกำลัง 3 ลบ 1 เท่ากับ 0 บ้าง เพราะฉะนั้นได้อะไรเอ่ยแทนเป็น x ลบ 1 คูณกับอะไร x ยกกำลัง 2 ลบลบบวก ถ้าลบก็ต้องได้บวก x บวก 1 เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คล้ายๆกันนะ ก็คือเราจะแก้ ได้ 2 เงื่อนไขด้วยกัน ก็คือจะแก้สมการ x ลบ 1 เท่ากับ 0 ได้ x เป็น 1 1 คำตอบ แต่คำตอบที่ 2 ก็ต้องเข้าฟอร์ม ax กำลัง 2 บวก bx บวก c เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นเราก็หา a หา b และหา c ถูกไหมคะ เมื่อนักเรียนหาเสร็จแล้วก็ใช้สูตรอะไร x เท่ากับลบ b บวกลบรูท b ยกกำลังสองลบ 4ac ทั้งหมดหารด้วย 2a อย่าลืม ถ้าเกิดในรูทติดค่าลบให้ใช้ i ยกกำลังสองเท่ากับลบ1มาช่วยนะคะ ก็ให้นักเรียนลองทำต่อดูให้เสร็จนะแล้วครูจะค่อยมาเช็คว่านักเรียนทำถูกต้องหรือไม่นะคะ คลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ ลองกลับไปทำให้เสร็จนะ แล้วก็เรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ